จนพี่ซื้อวิกแล้วอะ
อืม
ซื้อวิกมา3 ชุด มันจะเป็นอะไรก็เป็นไปไม่สนใจแล้ววิกมา
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปของช่างแว่นอยู่ไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับวันนี้ก็เป็นเคสนะครับผมบางผมร่วงผมเสียวันนี้พี่ลูกค้าก็เข้ามาให้ช่างแว่นปรับเปลี่ยนทรงผมใหม่เพื่อให้เข้ากับใบหน้าของพี่ลูกค้านะครับ
พี่ยาว
สังเกตจากรูปซ้ายมือนะครับก็คือปลายผมช็อตเสียไปหมดแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็
มันก็จะร่วง
สระผมแล้วก็บำรุงให้แล้วแล้วก็มาเก็บทรงกันนะครับ
แล้วพี่ได้ทำอะไรกับผมบ้างครับ
ก็ไปทำสีทุกปี
ไม่ได้ดัดใช่ไหม
ไม่ได้ดัด ทำสีแล้วกลายเป็นผมดัดมันช็อตใช่ไหม
ครับ
หัวพี่ช็อตปะล่ะ
ใช่
เพราะผมพี่มันขาวไงแล้วพี่รับไม่ได้ ขาวปุ๊บ เข้าไปป้าย กลับมาหัวจะล้านหมดแล้ว จนแฟนพี่ก็ไล่มานี่
ตอนนี้ช่างแว่นก็ไล่เก็บปลายผมที่ช็อตออกนะครับแล้วก็ เอาเนื้อผมลงมาเพื่อให้ มีความทุย slope นะครับก็จะเป็นการตัดที่ต้องระวังมากนะครับเพราะว่าถ้าเอาออกมากเกินไปจุดทุยก็จะหายนะครับถ้าเอาออกน้อยเกินไปผมที่ช็อตก็ยังฟุ้งฟูนะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆไล่เก็บทีละช่อทีละช่อนะครับทุกคน ต้องใจเย็นๆมากเลยนะครับเพราะผมพี่ลูกค้าค่อนข้างที่จะ บอบบางและช้ำมากนะครับ พี่ๆท่านไหนมีลักษณะเส้นผมที่ช็อตประมาณนี้บ้างครับ เข้ามาทักแชทพูดคุย กับช่างแว่นได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม ร้านทรงไหนตั้งอยู่ระยองนะครับอยู่อำเภอบ้านฉางติดกับสถานีตำรวจบ้านฉางนะครับสามารถเข้า search ใน Google Map นะครับพิมพ์ว่าร้านทรงไหนนะครับก็จะขึ้นใน Google Map เลยนะครับ
ใช้จนไม่รู้ระเบิดระเบิดไปไหน
ราคาซอยผมของช่างแว่นอยู่ที่700 บาทนะครับรวมสระซอยบำรุงแล้วก็ช่างแว่นจะเป็นคนดูแลทุกขั้นตอนนะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วแต่เคสแล้วแต่ความยากง่ายแต่ว่าไม่ต่ำ1ชั่วโมงครึ่งนะครับในการ ซอยผมของช่างแว่นครับ
ซ ซอยแบบเท่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับซอยให้เข้ารูปไม่ได้ออกผู้ชายนะครับอันนี้คือให้มัน คือไอ้ที่มันกระดกกระโดดเราก็ทำให้มันงุ้ม ที่มันหัวแบนก็ทำให้มันหัวทุยไอ้ตรงนี้มันย้อยเป็นตูดเป็ดเราก็ทำให้มัน ละมุนคืองานแก้อะพี่ เออมันคือแก้ให้มันเข้ารูปตอนนี้มันกระดกกระโดดไปหมดเลยครับ แล้วไม่ได้แบบไม่ได้ตัดออกเป็นผู้ชายอันนี้คือเก็บงานให้ มันเข้าทรง
งานซอยของช่างแว่นก็จะใช้กรรไกรตัวเดียวนะครับในการ ไล่ให้ทุย smooth ก็คือจะไม่ใช้แบตเตอเลี่ยนนะครับแล้วก็จะค่อยๆเกลา ผมที่เสียผมที่ช็อต ก็ค่อยๆเอาออกแล้วก็ ยังคงมีเนื้อผมที่ลงมารับทุยนะครับ ซึ่งจะทำให้ยังคงมีความหวานความละมุนนะครับจะไม่แข็งเหมือนที่ใช้แบตเตอเลี่ยนไถขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดีนะครับสำหรับคนที่ตัดทรงผมสั้นแบบนี้นะครับก็คือใช้ชีวิตง่ายคล่องตัวแล้วก็ไม่ต้องเซ็ตทรงใดๆนะครับก็คือแค่ สระผมเสร็จแล้วก็ก้มศีรษะเป่า จากข้างบนลงข้างล่างพอหนังศีรษะเริ่มแห้งพี่ๆลูกค้าก็ค่อยๆเอาลมเย็นย้อนเสยขึ้นมาแล้วใช้มือเสยเพื่อจัดทรงข้างหน้าก็จบครับไม่ต้องใช้ตัวเซตไม่ต้องอะไรเลยก็คือจะทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วก็ไม่วุ่นวายนะครับแล้วดูคล่องตัวมากเลยครับทุกคน สำหรับเคสนี้นะครับก็คืองานแก้นะครับทุกคนเราก็จะมาดู หน้างานเลยนะครับว่าผมลูกค้าผิดรูปตรงไหนไม่เป็นทรงเราก็เก็บให้เป็นทรงอย่างเช่นสำหรับเคสนี้นะครับก็คือผมช็อตตรงปลายนะครับแล้วก็ข้างหลังย้อยเป็นตูดเป็ดเราก็จะเก็บผมที่ช็อตเสียแต่ว่าให้เข้าทรงนะครับก็คือจะเป็นหลังทุยละมุนนะครับแล้วก็ ข้างหลังที่เป็นตูดเป็ดย้อยห้อยเราก็ตัดให้ slope แล้วก็มีความทุยมีความละมุนนะครับส่วนข้างบนช่อหน้าที่ยาวแล้วก็ไม่เป็นทรง เราก็จะเก็บให้เขาเข้าทรงเอาความยาวออกแต่ว่า ตัดเก็บเนื้อผมให้เป็นทรงไม่แทงตาแล้วหลังจากนี้นะครับก็คือรอให้ผมนั้นงอกขึ้นมาใหม่แล้วก็พอยาวขึ้นมาผมก็จะหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับผมลูกค้าเคสนี้ที่ผมช็อตผมเสียเนื่องจากเขาไปฟอกผมไปทำสีมาเพราะฉะนั้นก็คือเราจะหยุดไม่ให้ลูกค้าเขา ฟอกผมอีก พอไม่ฟอกผมเสร็จโคนผมที่เป็นผมธรรมชาติดันขึ้นมานะครับ มันก็จะหนาขึ้น ทีนี้เราก็จะปรับเปลี่ยนทรงได้ภายในรอบหน้านะครับ แต่รอบนี้คือการแก้ทรงไปก่อนนะครับ ทุกคนเพื่อทำให้เขาเข้าทรงไม่แทงชิโดชิเด แล้วก็เป็นผมที่ฟุ้งฟูนะครับ แต่ใดๆก็ตามนะครับ คุณลูกค้าต้องหยุดการทำร้ายเส้นผมด้วยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ที่เรารอให้โคนงอกขึ้นมาก็คือ หยุดการทำร้ายเส้นผม แล้วพอผมยาวขึ้นมาเราจะได้ตัดแต่งทรงผม แล้วก็เปลี่ยนทรงผมให้ดีกว่านี้ได้นะครับทุกคน
แล้วมา
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your Blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
อ่ะเดี๋ยวแอบให้
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
ดู นิดหนึ่งพี่ติ๊ก
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
เห็นไหม เนี่ยไม่ฟุ้งไม่ฟูไม่
I promise that I've never felt this way.
อะไรแล้วมันเข้า ล็อกทุย
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
เนี่ยเขาทุย ไหมเนี่ยความทุยที่ ตอนน้ำมันย้อยลงมาตรงนี้แล้วมันก็บิดไปบิดมาบิดไปเนี่ยอันนี้คือเข้ารูปแล้วเนี่ย ทุยแล้วตรงนี้ก็แนบไม่ต้องใช้ตัวเจลมาโป่งมาปาด <coughs> นี่แล้วดูฝั่งนี้อันเนี้ยเห็นไหมความ ยังไม่ได้เก็บ เนี่ยแล้วข้างบนคือไม่มีเลยไอ้ตรงที่มันช็อตที่มันเสียเดี๋ยวจะเอาออกให้หมดเลย
As you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade
แล้วนี่รับจากใดหรือเปล่า
ไม่รับครับ
ซอยอย่างเดียว
ใช่ครับ ซอยสีแล้วก็ดัด
ใครจะดัดพี่ก็ต้องไปร้านเดิม เดี๋ยวต้องให้น้องก็ดูสีผมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ พี่อยากได้สีประมาณไหนอ่ะ
อืม เอาธรรมดาธรรมดาแต่เท่ เพราะผมพี่2 อาทิตย์ก็ขาวแล้วนะ อืม เยอะมาก ช่างอีกคนชื่ออะไรนะ
ช่างแดงครับ
ช่างแดงของเราแว่น
ใช่
I know you told your friend you're not
มันช็อตมันขาดมันเสียไปตรงนู้น
อืม
เนี่ยเนื้อหนังก็มี
ผิวเลย
Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes
จนพี่ซื้อวิกแล้วอ่ะ
อืม
ซื้อวิกมา3 ชุด มันจะเป็นอะไรก็เป็นไปไม่สนใจละวิกมา
เดี๋ยวเป่าให้ดู วิธีการเป่านะครับพี่ก้มก้มแล้วเป่าอ่า แล้วขวัญของพี่อ่ะเขาย้อนมาทางนี้พี่ต้องเป่า ย้อนมาทางทวนขวัญนะครับเพื่อให้ผมของพี่อะมีน้ำหนัก ทุกทีพี่ปัดไปทางนี้ใช่ไหม พี่ปัดทางไหนทางขวาใช่ไหมพี่ต้องเปลี่ยนมาทางนี้นะ
อืม เออใช่ ขาวยังข้างหลัง ผมขาวขึ้นยัง
ยังครับยัง
ยัง ก็เดี๋ยวเดือนหน้าพี่ไม่อยู่ยาว ต้องทำให้เสร็จก่อน พี่ไปทิ้งครึ่งเดือนเลย
อืม โอเค เหลือแต่เก็บตรงนี้ มันไม่เห็นหนังหัวละ
อืม
ทุกทีคือแบบ
เห็นชัดเลย
ใช่ครับ
ส่องไปแล้วโอ้โห
บางมากเลยทีนี้เราก็
จะเป็นลม
พี่ติ๊กต้องเปลี่ยนปัดมาทางขวาเอ้ยทางซ้ายทวนทวนแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวก่อน
อืม เนี่ยแล้วตรงนี้อ่ะ
ฮะ
เนี่ยตรงนี้ขาวอ่ะ
นี่ไง นี่เนี่ย
อ๋อพลาสติกใช่ไหม
ติดอืม
ไม่ค่อยรู้หัวคน
แล้วก็เก็บไปที่เนี่ยมันช็อตหมดเลยพี่ติ๊กเนี่ยช็อตช็อตแล้วก็ต้องค่อยๆเก็บ
แล้วใส่อะไรมันถึงจะแก้ได้เร็ว ที่ชอบ
แก้อะไร มันนิ่งไม่มันช็อตแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วพี่มันช็อต
แล้วมันจะขึ้นใหม่แล้วมันจะหาย
โคนเนี่ยมันดันขึ้นมาแล้วก็ตรงปลายแล้วก็เก็บที่มันช็อตและทีเนี้ยมันก็จะ
ค่อยไล่
มันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้น
I know you
พอมาดูอีกทีนี้ผมหายไปไหนหมดวะเนี่ย
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
แล้วของแฟนพี่ข้างหลังก็ไม่ขึ้นแล้วนะ
ใช่ครับ เป็นวงแล้ว
เปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออคุยกับช่างเดียว
พี่ปวดหัวเขาจนพี่ไม่พูดแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
ขยันเปลี่ยนมากเลยใช่บ้านพี่ทำเป็นเต็มเลยใช่ไหม ไม่เอาไม่เอา ห้ามไม่เชื่อ ใครโฆษณาอะไรมาซื้อหมดเลย
คนกำลังเป็นทุกข์ไง
ทุกก็ต้องดูใช่ป่ะ
พอเป็นทุกข์แล้วแบบพอเขามาขายเขาบอกว่าอันนี้ดีแล้วจัดเลยพี่ติ๊ก
อืมแต่วันวันนะไอ้รับกล่องนึงนะ
<laughs> รับเก่ง
จนพี่ไม่พูดเลยหัวใครหัวมันเว้ย
เออ อ่าพี่เซ็กซี่มากเลยเห็นนะเห็นนะ
อืมถูกใจหน่อย
เออ เนี่ยแล้วอันเนี้ยพี่ติ๊กขอโทษนะพี่ติ๊กทำอย่างเงี้ย
ตอนสระเหรอ
อ่า ใช่ใช่ มันก็ไม่ถึงกับแฟบมากนะเนี่ยมันเข้ารูปเข้ารอยแล้วเออ
ค่อยใช่เป็นพี่หน่อย
ใช่
ถึงพี่เห็นหัวพี่แล้วโอ้พี่หงุดหงิด
เหมือนคนป่วยอะมันไม่โอเคไม่ใช่พี่ติ๊กอะและแถมยิ่งไปใส่ตัวเซ็ตมันก็ยิ่งแบบ โอ้โห เอออันเนี้ยเขาเรียกทรงเซ็กซี่ เปรี้ยวเซ็กซี่
ทรงเท่พี่ชอบเท่อะไรเท่ๆไงเพราะพี่ชอบแต่งตัวไง
หุ่นเราดีแล้วแต่ผมเราไม่ได้เลยพี่ติ๊ก
มันไม่ได้ตรงที่มันล้านมันร่วงเนี่ย
หุ่นดีหุ่นดีแต่งตัวเป็นแต่ผมแบบโอ้โห
ของนี่เป็นเหล้าไม่ถูกไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ ที่น้องเบลเข้ามาทำสีที่นี่แล้วอ่ะ
ครับก็ทำอยู่ที่นี่
น่าจะไปที่ระยอง
I know you told your friend you're not
น้องเบลเขาก็บอกซอยหนูอยากได้แบบนี้แต่ไม่เคยได้แบบนี้เขาว่า
never said
ที่มันเป็น layer
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
สวย
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
หวานหวานละมุนครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาแล้วล่ะ
เหมือนทรงฝรั่งนะพี่ เหมือนที่ฝรั่งเขาตัดกันแล้วแบบใส่กางเกงยีน สวยๆโชว์สะโพก
เดี๋ยวเห็นพี่แต่งตัวแล้วจะหนาว
ไอ้ยะ นี่แหละได้ทรงแล้วพี่ติ๊ก
แว่นแว่น แว่นรู้ป่ะพี่อายุเท่าไหร่
ไม่รู้นี่ record ไว้ก่อนเนี่ย
ทายสิทายสิ
ฮะ
ทายก่อน
62อ่ะ
ผิด
เท่าไหร่อ่ะ
66
โอ้โหทายพี่ไป4 ปีนะ
เออก็ดูแล้วเดี๋ยวเห็นพี่แต่งตัวแล้วจะหนาว
จะ 70 แล้วอ่ะโอ้
ลูกพี่ร้องไห้นะ
อืม อืม
พี่ไม่ยอมแก่
Yeah, I'm about to fade away.
เราต้องดูแลตัว เอง
'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
นี่เป็นทรงฝรั่ง ผม
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
short hair ครับ
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
อ่ะแล้วแว่นกระแดงเป็นคน
I can see the way you look at me, I'm
ที่ไหน
แว่น คนจันทร์ครับผมพี่แดงคน
such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
ตรัง ครับใต้
You wanna love me?
จานอยู่ ตรงไหน
Well then baby I have a
ขลุงครับ
เอาคนขลุงนี่เอง
taste. All the highs and the
ครับ
พี่ก็มีญาติอยู่นู่นตะบอนน้อย
lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
อ๋อ
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
ช่างเล็ก อะ ช่างเล็กขายวัสดุก่อสร้าง
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
ใหญ่ๆอยู่ตรงเกวียนอะไรเกวียน
I promise that I've
เรียนหาดครับเรียน
หาดอะเออเนี่ยเรียบหาด
felt this way. I really hope that you will choose to stay through all
ที่น้องเบลก็ไปจันทร์ทุกอาทิตย์
อืม
ที่มีงานที่จันทร์ด้วยไง
ครับ
And tell me what's wrong and why you never
แต่แถวนี้ทำกินยากนะ
ใช่ครับ
ไปทำสวน
ใช่ครับ
อยู่แถวนี้ดีกว่า
ที่นู่นมีแต่ทำสวนแล้วเขาไม่แต่งตัวเขาไม่อะไรกันก็คือ
ทำผมคิดร้อยเขาก็เครียดตายแล้ว
ใช่แล้วครับใช่ผมถึงไม่เปิดร้านที่นู่นไง
พี่เอาแม่พี่มาทำผมดัดแถวเนี้ยเด็กมันคิดเท่าไหร่วะ500แกตกใจมากเลยนะ
อ๋อ
แล้วพี่ก็แอบไปบอกมันก็บอกยายเขา300แล้วกัน เขาดีใจเลยแล้วพี่ต้องตามไปจ่ายอีก200บอกเออทำยังไงก็ได้ให้แม่พี่สบายใจบอกหนูลดคิดพิเศษยาย
เออเออ เออ
เขาก็ไปเที่ยวล่ามันคิด300เนี่ย
เออ
เออไม่รู้เลยเราต้องไปตาม
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลังการทำให้เขาเครียดนะคนแก่
<laughs> ใช่ครับ
ไม่ได้บอกแม่พี่นี่ คนมันเคยลำบาก มาตัดผมไป500เป็นลมตาย
อืม
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าลูกกระดัดที3,000ไอ้น้องเบลทำที3-4 พันนะ
ครับครับ
ที่ไประยอง
ครับ
มาทำที300มาแว่นไปด้วย แจบเพราะมือช่างไปได้
I know you
มือช่างก็บอกจะตัดอะไรอีกอ่ะ มันสวยแล้วแกบอกต้องเล็มนิดนึง มันต้องเล็มทุก2 อาทิตย์ผมทรงเนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นไหม
อ่าอ่า
มันต้องแบบเนี้ยแล้วมีหางผมพี่
อ่ะแล้วพี่ดูพี่ติ๊ก
เนี่ยใช่แล้ว แต่ผมเหลือน้อยไปหน่อย ธรรมดาพี่ชอบมีหาง
อืมโอเคเลยเนี่ย smooth แล้วพี่ติ๊กเอ้ยไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
พี่ชอบมีหาง
มันจะหวานมันจะละมุนมากเลย
ใช่เห็นไหม
ไม่ใช่ทรงผู้ชายแต่พี่ไม่มีข้างบนลงมาคุมเลยเนี่ย
เออ มันไม่มีอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มันยาวอีกหน่อย
เดี๋ยวแป๊บเดียว
Look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to
ได้มาที่นี่เธอก็ไม่ฟังฉันวะ <laughs> เขาพูดทุกครั้งที่เข้ามาเดี๋ยวพี่จะให้แฟนพี่มานะ
เขาก็ส่งเบอร์ให้นะพี่ก็ไม่สนใจ
เออ เนี่ยคืออันเนี้ยคือพี่ติ๊กคือตัวพี่เลยเนี่ยทรงจับ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะไปนวดเทศบาลนะคนชื่ออิ๋วมันนวดดี
อ่าร้านอะไรอ่ะ
ติดกับร้านข้าวแกง นวดพี่เสร็จพี่ต้องกินยา แต่มันชื่นใจ
ขับรถอยู่ขับรถอยู่
ต้องให้แต่งชุดไทยมาเดิน
โอเค <laughs> อันนี้ไม่สม
เออ
<laughs> ไม่สมกับทรงผมอะ ทรงผมสวยมากเลยแต่ว่าโอ้ย
แหม เสื้อถูกมาก
เสื้ออย่างเท่อะ <laughs> เออครับ
เสื้อวิ่งเสื้อวิ่ง ไปแล้วแล้วเดี๋ยวโทรไปนัดพี่นะ
ได้เลยเดี๋ยวแว่นส่งไลน์ให้พี่ติ๊กเดี๋ยวแว่นขอดูตารางก่อน
เพราะวันหนึ่งพี่เดินทาง
Never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change.